เล่นแล้วกันนะ
โอเคได้รู้เรื่อง
อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ
พี่เจี๊ยบก็ได้ออกเร็ว
เออเข้าใจ
ถ้าฉันร้องผิดคุณอย่าว่าฉันแล้วกันนะ
ๆครับ จันทราลอยแจ่มฟ้าเด่น เดือนเพ็ญแม่ขอบใจมากเป็นคนดูให้กูด้วย เดือนเพ็ญมองเห็นเห็นตา กลางจันทร์คนกล่าวเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน
เดือนน้องชมจันเจ้าค่ะ จันจ้า ขอข้าวขอแกงยังรอขอแหวนพลอยแดงใส่มือน้องข้า
ยังไงพี่เจี๊ยบไปกับพี่แก้ว
หน้ามน
โบราณเปรียบเปรยเอ่ยว่า ที่เราซึ่งในกมล ดวงจันทร์ผูกพันกับคน เหตุผลมีมามากมาย
จันทราเป็นดวงโดดเด่น กระต่าย เต้น ล้อจัน
น่ารักจัง
ดวงใจ กระต่ายไม้มัน ชมจันทร์ทุกวันไม่ไหว
เมียงมองสองหูชูชัน อ่อนจันโปรดจงเมตตา จงลอยคล้อยดวงร่วงมา จากฟ้าให้กระต่ายเอ่ย อันนี้เป็นแดนเซอร์ประจำทีมงานผมเอง ตอนอยู่บ้านผมร้องเพลงเพื่อนๆก็เป็นแดนเซอร์ให้
อ่ะหนูขึ้นมาลูก
เปรียบกระต่ายไม้ปอง มองจันทรา เพียงเต้นไป เต้นมา มีตาฟัน เขาเปรียบชาย กับกระต่ายว่าคล้ายกัน อันหญิงรวย สวยนั้น คือจัน ชาย ไม่รวยแต่ปองคนสวย ด้วยทรัพย์นับแสนหลากหลาย ขอเตือนเพื่อนหญิงเพื่อนชายอย่ากลายกระต่ายเป็นเออ
เฮ้ย
ไม่ได้ร้องจริง